ก็ครั้งต่อไปก็หวังว่าจะได้เจอ ก็ ท่านหลายปีก็วันนี้ก็กลับมา ทักทายนะครับก็ขอบคุณมากครับผมก็น้องเนมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขยายมันไม่แตก ข้อมูลนั้นเดี๋ยวผมท่าย ก่อนนะถ้าถ้าไฟก่อนนะ ข้อมูลในกล้องเติ้ลเดี๋ยวผมท่ายวายได้วายนะผมเก็บไว้
ทับเที่ยงรามานะฮะโดยการพูดคุยเสวนากับกลุ่ม ถ้านับได้ว่าก็เป็นศิลปินแล้วนะครับปัจจุบันนี้ท่าน มีอายุการทำงานเนี่ยบางคนก็ ยี่สิบสามสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับในการที่ ยังรักษา วิถีของการเขียนภาพลงหนังนะครับแล้วก็แยกย้ายกันออกไป รับจ้างเขียนงานต่างๆแล้วก็จะมีหลากหลาย คนที่ออกไปประกอบอาชีพอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ได้กลับมารวมตัวกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับในงานทับเที่ยงรามานะฮะเขียนป้ายเล่าเรื่องเมืองวิกหนังนะครับ โรงหนังในจังหวัดตรังนี่ก็มีตั้งแต่โรงหนังคิงโรงหนังเฉลิมรัตน์โรงหนังเอ่อ โรงหนังอะไรนะเฉลิมตรังศรีเมืองแล้วก็มายุคของเพชรรามามายุคของตรังรามาแล้วก็มายุคลิโดสุดท้ายนี่ปิดวิกที่ตรังรามานะครับ